ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักทุกคนว่าราคาเท่าไหร่คะหัวข้อ A B C D E F เครื่องคิดเลขที่กดออกมาได้นะคะ อยู่ที่ สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แม่หนูจะมาทำคอนเทนต์นะคะ รีวิวค่าใช้จ่ายต่างๆของน้องอาทูตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเทปนี้นะคะ แม่หนูเนี่ยไม่รวมนะคะ เกี่ยวกับพวกค่าสวนสนุกค่าห้องศิลปะค่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรในบ้านใหม่ ซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยที่เกิดขึ้นจริง ๆนะคะ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาของทุกชิ้นทุกอย่างเนี่ยแม่หนูเนี่ยเป็นคนเลือกเองเช็คข้อมูลเองคุม budget เนี่ยให้มันอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลพ่อหนูเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดงบประมาณอะไรของแม่หนูมาก็คือโยนหน้าที่เนี่ยให้แม่หนูเนี่ยเป็นผู้ดูแลเราใช้ของที่ดีแล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผล เพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ ทุกคนแม่หนูจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ทั้งหมด 6 หมวดหมู่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ A B C D E F A นะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ระหว่างตั้งครรภ์ค่าตรวจนิฟตี้นะคะ ตัวอ่อนที่อยู่ในครรภ์ของเราเนี่ยปกติไหมมีภาวะเป็นดาวน์ซินโดรมไหมคัดกรองนะคะว่าโครโมโซมเนี่ยออกมาเนี่ยปกติไหมซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราวประมาณ 20,000 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็นหนังสือนะคะ การตั้งครรภ์ของวันที่ 10 วันที่ 15 20 วันที่ 150 เนี่ยเป็นยังไงภาพสวยมากจริงๆนะคือแม่ๆทุกคนเนี่ยคือเห็นภาพเลยว่าอ๋อระหว่างแบบว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยน้องอ่ะแบบอยู่ในช่วงแบบไหนแล้วมีแขนมีขา มีเล็บมีผมมีอะไรแล้วนะแล้วก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องการกินนะคะ การดูแลตัวเองตื่นขึ้นมานะคะ ก็เปิดทิ้งเอาไว้อีกหน้าหนึ่งเนาะซึ่งแม่หนูเนี่ยก็จะอ่านทุกวันหนังสือก็จะบอกว่าอ่ะอีก 252 วัน ตอนนี้เด็กเป็นยังไงบ้างเนี่ยเขาก็จะบอกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เซลล์เนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะ อาการเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งแบบแน่นอนทุกคนคือถ้ามาอ่านทีเดียวมันน่าเบื่อพอเรารู้ว่าเราท้องเนี่ยซื้อเลยแล้วก็อ่านเนี่ยวันนั้นหน้าเท่านั้นไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท ต่อมานะคะก็จะเป็นหมอนคนท้องนั่นเองค่ะ ซึ่งแม่หนูเนี่ยเลือกมาเป็นตัวอยู่นั่นเองนะคะของ Govee Star นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,240 บาท ค่าพบแพทย์เนี่ยแม่หนูก็รวมมาให้เลยนะคะ ตลอดการตั้งครรภ์ก็คือประมาณ 9 เดือนที่ผ่านมาเนอะไม่ว่าจะเป็นค่าอัลตราซาวด์นะคะ ค่าตรวจเลือดราคาทั้งหมดตลอดการตั้งครรภ์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท ค่าผ่าคลอดนะคะ แล้วก็ค่าห้องนะคะของโรงพยาบาลเนี่ยนะคะแพ็กเกจเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวประมาณ 149,000 บาท แต่ว่าในส่วนของแม่หนูเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็จะอยู่ที่ 160,000 บาท ต่อมานะคะก็คือจะเป็นเรื่องของค่าชุดคลุมท้องชุดให้นม ราคาจะอยู่ที่ราวประมาณ 2,000 บาท และหลังจากที่น้องอาทูเนี่ยคลอดมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ก็มีของที่ระลึกก็คือเป็นกรอบรูปปั๊มมือปั๊มเท้าน้องเนี่ยแต่ก็คือมันเป็นการปั๊มแบบมันไม่แกรนพอที่แม่หนูจะแบบรับได้ เราเนี่ยก็ได้ไปจ้างทำพิเศษนะคะ ก็คือปั๊มมือปั๊มเท้าเนี่ยให้มันเป็นแบบ 3 มิติ ราคาจะอยู่ที่ 5,000 บาท สวยมากคือเปิดไฟได้ด้วยนะคะ แล้วก็คือเป็นงาน handmade ต่อมาค่ะวันคลอดนะคะ แม่หนูก็ได้จ้างช่างภาพนะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศในวันที่2เนี่ยหลังการคลอดนั่นเองเนาะเพราะว่าวันแรกเนี่ยยังไม่ได้ถอดสายนู่นนี่ใช่ไหมก็ยังไม่สามารถเดินได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายช่างภาพตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2,500 บาท ค่าตกแต่งนะคะ ในวันคลอดเนี่ยแม่หนูไม่ได้แบบว่าทำอะไรเฮ้ยเลิศเลออะไรมากเลยนะคะ เราก็ไปซื้อ decoration ที่มันเป็นตัวอักษรแบบว่า welcome ซึ่งราคาตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 บาท B นี่นะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายหลังคลอดนั่นเองนะคะ ระหว่างที่คลอดน้องออกมาแล้วเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง คุณหมอก็จะนัด follow up น้องเนี่ยครบ 1 อาทิตย์เนี่ยก็คือต้องไปโรงพยาบาลเนาะซึ่งน้องอาทูเนี่ยเขาก็มีภาวะตัวเหลือง หลังจากที่น้องเนี่ยคลอดไปราวๆประมาณ 3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยน้องเนี่ยมีก้อนนะคะ เป็นก้อนแข็งๆเนี่ยอยู่ที่หน้าอกคุณหมอเนี่ยก็วินิจฉัยนะคะ ว่าน้องเนี่ยเป็น witch milk คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะหายไปเอง ซึ่งมันก็หายไปเองนะคะทุกคนโดยที่ไม่ต้องรับประทานยานะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันทั้งสิ้น ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 9,000 บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของค่าวัคซีนแม่หนูเนี่ยก็ซื้อเป็นแพ็กเกจไปเลยนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะถูกกว่าครอบคลุมนะคะ ตั้งแต่เกิดเนี่ยจนถึง 2 ขวบราคาจะอยู่ที่ 35,000 บาท มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เกิดขึ้นมาก็คือเป็นค่าพบแพทย์ ซึ่งราคาตรงนี้นะคะ ตลอด 2 ขวบจะอยู่ที่ 20,000 บาท น้องอาทูเนี่ยเป็นคนที่ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive มากๆ ผื่นเนี่ยขึ้นเยอะมาก ก็ต้องไปพบแพทย์ไปหาแต่ละทีมันก็ราวๆประมาณ 5,000 บาท ไปหาประมาณ 3 ครั้งก็ประมาณ 15,000 บาทนั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ยคลิปเนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่าวันนั้นเนี่ยอุ้มน้อง น้องเป็นผื่นก็รีบพาน้องไปโรงพยาบาล สังเกตว่าแม่หนูจะดูแบบว่าโอ้โหดู fierce มาก ไม่ได้ดู fierce นะทุกคนดูรีบ ต่อมานะคะจะเป็นค่าทำฟันนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยเพิ่งไปพบทันตแพทย์เนี่ยแค่ 1 ครั้ง ค่ารักษาจะอยู่ที่ 2,000 บาท หลังจากที่คลอดแล้วนะคะ แม่หนูก็มีการซื้อแพ็กเกจการอยู่ไฟนั่นเองเนาะ ซึ่งการอยู่ไฟของแม่หนูเนี่ยจะอยู่แค่ราวๆประมาณ 5 วัน ราคาจะอยู่ที่ 13,000 บาท และระหว่างที่แม่หนูเนี่ยให้นมน้องอาทูเกิดภาวะท่อน้ำนมอุดตันเรียกคนมานวดนะคะ อีกราวประมาณ 2 รอบนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยก็จะอยู่ที่ 2,000 บาทสำหรับมนุษย์แม่คนหนึ่งเนี่ยที่ต้องแบกลูกแตงโมบนท้องเราเนี่ยคือน้ำหนักเป็น 10 10 โลเนี่ยไปแบบทุกที่เลยนะ แล้วมันก็มีภาวะแบบปวดหลังปวดขาอะไรอย่างงี้ การอยู่ไฟหลังคลอดเนี่ยแม่หนูแนะนำเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นการแบบว่า reboot energy ของเราเนี่ยให้มันกลับมา หมวดหมู่ C นะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องเตรียมไว้ให้น้องก่อนคลอด เตียงนอนของน้อง R2 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 19,900 บาทสำคัญในช่วงแรกมากๆ ไม่ควรที่จะเอาน้องเนี่ยมานอนนะคะ ร่วมเตียงกับคุณพ่อคุณแม่ เตียงก็คือมีหลายราคามากนะ หลายแบบเลยทุกคนก็สามารถเลือกสรรตามแบบความชอบได้เลยนะคะ เราก็เลือกเป็นเตียงไม้สีขาวนั่นเองนะคะ ซึ่งเตียงเนี่ยเขาจะแถมมุ้งนะคะ แล้วก็แถมผ้าปูที่นอนเนี่ยมาให้แล้วนั่นเอง และเตียงนี้นะคะก็คือสามารถใช้ได้จนถึง 4 ขวบเลยสามารถปรับระดับได้ถึง 2 ระดับคือในช่วงระยะเวลาที่น้องเริ่มโตแล้วเริ่มปีนป่ายอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่กลัวว่าน้องจะตกลงมานะคะเราก็สามารถปรับระดับไปอยู่ที่ระดับล่างได้ คอกกั้นที่แม่หนูเลือกใช้จะเป็นคอกกั้นของ Resta Kit จะมีหลายแบบหลายไซส์แต่ว่าแม่หนูจะพูดถึงไซส์ของแม่หนูละกันเนาะสนนอยู่ที่ 20,000 บาท ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 ฟุตด้านทุกด้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากแม้กระทั่งด้านที่มันเป็นบาร์เนี่ยข้างในเนี่ยมันก็ห่อหุ้มด้วยโฟมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาน้องหัดเดินอย่างนี้แล้วถ้าน้องล้มแล้วหน้าน้องเนี่ยไปกระแทกแบบว่าตรงบาร์อะไรเงี้ยน้องจะไม่บาดเจ็บต่อมานะคะจะเป็นมุ้งกันยุงค่ะอันนี้แม่หนูก็ซื้อแบบง่ายๆเลยนะคะก็คือที่มันเป็นคล้ายๆฝาชีครอบจากบิ๊กซีนะราคาก็อยู่ที่200 บาทเท่านั้นเปลเด็กแม่หนูมองว่าแล้วแต่เลยใครจะซื้อหรือไม่ซื้อแต่ว่าแม่หนูเนี่ยก็ซื้อเพราะว่ามันน่ารักตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 4,500 บาทผ้ายางกันเปียกค่ะราคาจะอยู่ที่ 1,000 บาทแต่จริงๆแล้วแม่หนูมีผ้ายางกันเปียกราคาถูกๆ100 200อะไรเงี้ยทุกคนไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบ1,000 บาทคุณภาพไม่ต่างกันเลยใช้งานได้เหมือนกันเดะๆเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าของแม่หนูจะเป็น Spectra S2 S2 เนี่ยต่างกับ S1 ยังไงนะคะคือ S1 เนี่ยเขาจะมีแบตในตัวทุกคนสามารถเอาออกปั๊มนอกสถานที่ได้นะคะแต่ว่า S2 เนี่ยไม่มีแบตต้องใช้ไฟบ้านตลอดเวลาจริงแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่ทำงานนอกบ้านเพราะฉะนั้นแล้วการใช้ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในบ้านมากกว่าตอนนั้นแม่หนูก็เลยเลือกซื้อเป็นตัว S2 ราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะนะทุกคนเพราะว่า S1 จำได้ว่าราคาประมาณ 10,000 บาทแต่ว่า S2 ของแม่หนูเนี่ยราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นถุงใส่น้ำนมเนี่ยของแม่หนูเนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ 4,000 บาทปั๊มเก็บไว้เนี่ยราวๆประมาณ 500 ถุงซึ่งแบรนด์ที่แม่หนูเลือกใช้ก็คือเป็น Mr. Fox ราคาต่อใบเขาเนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ 8 บาทขวดนมเนี่ยเป็น Philips Avent นะคะรุ่น Natural เปรียบเสมือนให้นมจากจุกเต้าแม่แม่หนูซื้อไปราวๆ10 ขวดราคาก็จะอยู่ที่ 3,950 บาทจุกนมเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนตามวิวัฒนาการของน้อง 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือนเปลี่ยนมาตลอดอยู่ที่ 2,500 บาทต่อมาค่ะเป็นที่นึ่งขวดนมค่ะก็ใช้เป็น Philips Avent เหมือนกันนะคะ 2,600 บาทมันจะเป็นนึ่งอย่างเดียวนะคะมันจะไม่ใช่ตัวที่แบบว่าเป่าลมแห้งด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครเนี่ยที่อยากซื้อที่นึ่งขวดนมเนี่ยแม่หนูก็แนะนำให้ซื้อตัวที่เขามีเป่า dry ด้วยพอเรา sterilize มาแล้วอะแล้วเราเอามาตากไว้ข้างนอกอีกอะแม่หนูมองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะมีแบบเชื้อโรคเข้าไปเกาะขวดได้นั่นเองค่ะแปรงล้างขวดนมนะคะจะอยู่ที่500 บาทค่ะแนะนำให้ลงทุนถ้าไม่ดีมันทำให้ขวดของเราเนี่ยเป็นรอยนะคะแล้วก็เสื่อมไวมากแผ่นซับน้ำนมนะคะที่เราใช้เนี่ยตลอด1ปีนะคะเพราะว่าแม่หนูเนี่ยปั๊มนมทั้งหมดประมาณ1ปีหมดไป 2,500 บาทเสื้อเปิดด้านหน้าให้นมนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทซื้อมาแค่ประมาณ4ตัวตัวละ250 บาทหมอนรองให้นมนะคะก็คือซื้อมาเนี่ยราคาประมาณ 1,000 บาทถามว่าจำเป็นไหมจริงๆแล้วหมอนรองให้นมแม่หนูไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าเก็บอุณหภูมินะคะ500 บาทกระติกน้ำร้อนนะคะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะแนะนำให้แม่ๆเนี่ยซื้อตัวที่มันสามารถ boiler ได้ถึงประมาณ 98 องศาป่ะหรือ 100 องศาต้องเลือกรุ่นที่ boil ถึงเท่านั้นนะคะไม่งั้นเนี่ยเวลาชงนมบางคนให้แบบน้องเป็นนมผงเนี่ยมันก็จะแบบไม่ปลอดภัยตู้อบ UV นะคะ 9,900 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะ จะแถมนะคะเป็นเครื่องอุ่นนม 3 in 1 กี่ in 1 ไม่รู้ทุกคนมันสามารถนึ่งนมได้ sterilize ขวดนมได้อะไรประมาณนี้เครื่องนึ่งขวดนมอะจำเป็น อันนี้พูดสำหรับถ้าคุณแม่คนไหนอยากประหยัดงบ ส่วนตู้อบ UV เนี่ยไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ฟังก์ชันของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้หลากหลายเหมือนกัน เช่นเอาของเล่นของน้องเนี่ยไปฆ่าเชื้อ ช่วงนี้โควิดใช่ไหมเราก็สามารถเอานุ่นเอาทุกอย่างทุกคนเข้าเครื่อง UV ได้ ตู้เย็นที่แม่หนูใช้นะคะ จะมีขนาดประมาณ 9.5 คิวเป็นของ Panasonic ราคานะคะอยู่ที่ 11,900 บาทที่จำเป็นมากๆ เพราะว่าแม่หนูเนี่ยเป็นสายปั๊มนะคะ เราก็จะปั๊มใส่ถุงแล้วเราก็เอาไป freeze ซึ่งถ้าเราเอา freeze ในตู้เย็นปกติ มันจะอยู่ได้แค่ราวประมาณ 3 เดือน 6 เดือน ซึ่งตู้เนี้ยอุณหภูมิของมันจะอยู่ที่ลบ20 องศา สามารถเก็บได้เนี่ย1ปีถึง 2 ปี ต่อมาค่ะจะเป็นโต๊ะอาหารของน้องอาทูนะคะ จะอยู่ที่ 5,000 บาท กล้องวงจรปิดนะคะ 1,000 บาท และก็ตู้เสื้อผ้าเด็กนะคะ ราคา 15,900 บาทชั้นวางคงวางของแบบจิปาถะอีก มี 3 ตู้นะคะ ตู้ละพันซื้อง่ายๆใน Big C Lotus นะคะ อยู่ที่ 3,000 บาท คาร์ซีทของน้องอาทูนะคะ เลือกใช้เป็นแบรนด์ Chicco คือแบรนด์จากอเมริกานะคะ ระบบเป็น ISOFIX มันจะแถมมากับรถเข็น ราคาอยู่ที่ 21,000 บาท ใช้ได้แค่จนถึง 1 ขวบเท่านั้น มันจะเป็นกระเช้าเป็นตะกร้า เวลาน้องหลับเนี่ยสามารถที่จะดึงกระเช้าเนี่ยแล้วก็เอาไปเสียบบนรถเข็นได้เลย พอหลัง 1 ขวบแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นคาร์ซีทเด็กโต คาร์ซีทเนี่ยที่น้องอาทูใช้ตั้งแต่ 1 ขวบจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์อเมริกา Graco นะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ 20,000 บาท เป้อุ้มเด็กนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทค่ะ แล้วก็สายจูงเด็กนะคะ อยู่ที่ 200 บาท ถุงพลาสติกเนี่ยอันนี้แม่หนูมองว่าจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยพาน้องออกไปข้างนอกแล้วบางทีน้องอึกลิ่นเนี่ยมันโชยมากเลยนะทุกคนเราควรจะพกเอาไว้มัดเก็บปิดกลิ่นให้เรียบร้อยแม่หนูเนี่ยก็เลือกใช้เป็นถุงขยะนะคะกลิ่นแป้งเด็กราคาก็อยู่ที่ 80 บาท ต่อมานะคะจะเป็นโต๊ะอาหารพกพานั่นเองเนอะเป็นแบรนด์เดียวกันกับโต๊ะใหญ่ของน้องเลยที่เป็น high chair ที่บ้านแม่หนูเนี่ยไม่ค่อยชอบใช้โต๊ะอาหารเด็กที่ร้านอาหารเขามีไว้บริการนะคะ เพราะว่ามันสกปรกยิ่งช่วงโควิดด้วยรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องการ save ความปลอดภัยให้น้องไม่แพงเลยค่ะอยู่ที่ 1,690 บาท การใช้งานก็ไม่ยากเอา belt เนี่ยไปรัดกับเก้าอี้ปกติของผู้ใหญ่ค่าเสื้อผ้าค่าถุงมือเด็กแรกเกิด ค่าถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จแล้ว 2 ปีเนี่ยแม่หนูว่าแม่หนูหมดไปราวประมาณแค่ 50,000 บาทแพมเพิร์สเนี่ยมันแล้วแต่เลยว่าแต่ละบ้านเนี่ยจะใช้เยอะขนาดไหนเปลี่ยนบ่อยขนาดไหน แต่ว่าน้องอาทูเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนบ่อยหน่อยเนาะซึ่งค่าแพมเพิร์สตรงนี้นะคะ ต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ 2,000 บาท คูณ 2 ปีเข้าไปนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 48,000 บาท แบรนด์ที่แม่หนูเลือกใช้ก็จะเป็นแบรนด์ Merries นะคะแล้วก็เป็น MamyPoko ตัว Super Premium Organic ซึ่งตัวนั้นก็จะนุ่มมากนะคะ แล้วก็ดีมาก หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วทำไมแพมเพิร์สมันต้องแพงขนาดนั้น เราใช้แบรนด์อื่นๆ ไม่ได้หรอที่มันราคาแบบถูกกว่า โดยส่วนตัวนะคะ มีเหตุการณ์ที่เฮ้ยแพมเพิร์สน้องแบบลืมเอาไป แล้วก็เฮ้ยหมดกระทันหันก็ไปซื้อแบรนด์อื่น บอกเลยว่าเฮ้ยคุณภาพมันต่างกันจริงๆอืออะหลุดออกมาเลยอะแม่หนูก็อยากใช้ของถูกแต่ดีนะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะ ผ้าห่อตัวเด็กนะคะ แม่หนูเนี่ยใช้เป็นของอองฟองโกถ้าเราซื้อตอนโปรเนี่ยมันจะราคาประมาณ 900 กว่าบาท 1,000 แต่ว่าถ้าไม่โปรเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,300 บาท ซื้อมาประมาณ 4 แพ็คทั้งหมด 24 ผืนราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท ค่าน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มต่อเดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ 2 ปีก็ 24,000 บาท ของใช้ดูแลสุขภาพพลานามัยของน้องนะคะทิชชู่เปียกค่ะ ราคาที่แม่หนูใช้ตลอด 2 ปีเนี่ยราวประมาณ 5,000 บาทเนาะทำไมมันสูงขนาดนี้แม่หนูเนี่ยไม่ได้ใช้สำลีหรือไม่ได้ใช้ผ้าอะไรเช็ดอึน้องหรือปัสสาวะน้องทุกอย่างคือใช้เป็นกระดาษเปียกหมดเลยสำลีเช็ดตานะคะ sterilize นะคะแล้วก็สำลีก้านใหญ่ก้านเล็กเนอะเอาไว้แคะรูจมูกเอาไว้แคะหูทั้งหมดทั้งมวล 2 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทแม่หนูก็แนะนำให้ใช้เป็นแบรนด์เด็กโดยเฉพาะแบรนด์โมบี้นะคะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เคยใช้แบบแบรนด์อื่นมาบ้างแล้วอะเรารู้สึกว่ามันไม่นุ่มราคาอาจจะสูงกว่าแบรนด์อื่นนิดนึงแต่ว่าปลอดภัยแน่นอนก้านใหญ่เนี่ยคือเวลาแคะหูน้องเนี่ยมันไม่เข้าไปในรูหูคุณหมอแนะนำว่ามันควรจะแคะแค่ประมาณใบหูนะไม่ควรจะแบบว่าแหย่แยงอะไรเข้าไปแบบว่าลึกนะคะเพราะว่ามันเป็นยิ่งการผลักดันขี้หูเนี่ยให้ตกลงเข้าไปในรูหูเรามากยิ่งขึ้นผ้าเช็ดตัวเด็กค่ะผืนเล็กผืนใหญ่นะคะก็ควรมีนะคะผืนเล็กเอาไว้แบบว่าเช็ดหัวนะคะผืนใหญ่เอาไว้แบบว่าหุ้มตัวนะคะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทสบู่แชมพูนะคะตกเดือนนึงเนี่ยน้องอาทูใช้ประมาณ600 บาท 2 ปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 14,000 บาทอ่างอาบน้ำลูกนะคะราคาอยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะแม่หนูก็เลือกซื้อเป็นแบบว่าง่ายๆซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช้งานได้ปกติคือถ้าคุณพ่อคุณแม่มั่นใจว่าอุ้มน้องปลอดภัยน้องไม่ตกลงกาละมังแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูมองว่าใช้อะไรก็คิดว่าปลอดภัยเหมือนกันปรอทวัดไข้ค่ะอยู่ที่ 2,000 บาทอันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นวัดจากหูนั่นเองนะการวัดจากหูเนี่ยรู้สึกว่าถ้าแม่หนูจำไม่ผิดนะคะจะได้ค่าที่ค่อนข้างเสถียรแล้วก็ตรงมากที่สุดอาทูเนี่ยเป็นคนที่ผิวหนังของเขาเนี่ยมัน sensitive มากแห้งง่ายแพ้ง่ายมากๆค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยที่หมดไปกับโลชั่นทาหน้าทาน้องเนี่ยราคาอยู่ที่700 บาทต่อเดือนก็คือ let's say ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยน้องใช้ขวดหนึ่งเป็น Eucerin Omega คูณ 2 ปีเท่าไปนะคะคือ 16,800 บาทกรรไกรตัดเล็บนะคะตะไบเล็บนะคะมีทั้งแบบไฟฟ้าแล้วก็แบบกรรไกรนะราคาจะอยู่ที่ 1,000 บาทเครื่องดูดน้ำมูกนะคะ 2,000 บาทเดชะบุญมากเลยซื้อมายังไม่เคยใช้นะคะเพราะว่าโอ้ยน้องอาทูก็คือเป็นเด็กสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากแต่ว่าตรงเนี้ยแม่หนูก็ซื้อมาเตรียมเอาไว้อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมเนี่ยจะอยู่ที่300 บาทหลังจากที่น้อง6 เดือนแล้วเนี่ยมีสถานการณ์โควิดตอนนั้นก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ได้พาน้องไปเรียนเสริมพิเศษอะไรเลยอาจจะมีพาไปนู่นไปนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเข้าคอร์สเพราะฉะนั้นแล้วนะคะค่าใช้จ่ายตรงนี้นะก็คือไม่มีนั่นเองหมวดหมู่ต่อมานะคะเป็นหมวดหมู่ D Delta นะคะเกี่ยวกับค่าอาหารของน้องแม่หนูซื้ออุปกรณ์นึ่งนะคะแล้วก็ปั่นเนี่ยนะคะราคาอยู่ที่ 4,200 บาทเครื่องเนี้ยทุกคนนึ่งเสร็จเทปุ๊บปั่นเสร็จเรียบร้อยสะดวกสบายต่อชีวิตมากๆจริงจานชามช้อนแก้วนะคะของน้องอาทูเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทกระติกน้องเนี่ยเปลี่ยนไปประมาณ 6 อันอะไรอย่างนี้ได้แล้วคือแค่ค่ากระติกน้องก็คือหลายพันแบรนด์ที่ใช้ล่าสุดเนี่ยก็คือเป็น Drink in the Box เป็นแบรนด์จากแคนาดาที่ มันสามารถปาได้โดยที่ไม่แตก แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยน้องก็ใช้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ คือเป็นแก้วหัดดื่มของ Richel แล้วก็ใช้เป็นกระติกควบคู่กันเป็นของ Richel เหมือนกัน แล้วก็ใช้เป็นของ B-Box ส่วนจานชามเนี่ยแม่หนูก็ซื้อเป็นพวกของแบบ Mother's Corn อะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าทำมาจากข้าวโพด อันนั้นก็พังไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเฮ้ยจริงๆแล้วแบบมากกว่า 5,000 อย่างเงี้ยที่แม่หนูหมดไปเนี่ย ค่าอาหารของน้องอาทูเนี่ยตกอยู่ที่วันหนึ่งเราประมาณ 100 บาท คูณไปเลยนะคะ 30 วันต่อเดือนนะคะ แล้วก็คูณไปอีก 18 เดือนทำไมต้องเป็น 18 เดือน เพราะว่าน้องเนี่ยเริ่มรับประทานอาหารหลังจากที่ครบ 6 เดือนนั่นเองเนาะ 6 เดือนแรกเนี่ยเราก็จะไม่นับกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะคะ จะอยู่ที่เราประมาณ 54,000 บาท ต่อมาค่ะเรามาเปลี่ยนเป็นหมวดหมู่ E กันบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบางบ้านนี่คือแบบโอ้โห จัดหนักจัดเต็มค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยแม่หนูก็ตีว่าเดือนละ 5,000 บาทละกัน แต่บางเดือนคือมันมากกว่านั้นเยอะหลายเท่า บางเดือนก็คือน้อยกว่านั้น ของเด็กเล็กเนี่ยเป็นอะไรที่แพงมากอะชิ้นหนึ่งเนี่ยทุกคนมันก็อยู่ที่ 3,000 บาทแล้วอะซึ่ง 2 ปีคูณไป 24 นะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ 120,000 บาท Jolly Jumper อันเนี้ยแม่หนูแนะนำเลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ของแคนาดานั่นเองนะคะ คือมันเป็นพัฒนาการที่เขาบอกว่าอาจจะทำให้น้องแบบว่าสูงขึ้น คือเด็กฝรั่งเล่นกันเยอะไงแต่ว่าเด็กไทยเนี่ยยังไม่ได้นิยมมาก ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือประมาณ 7-8,000 บาท เราก็จะให้น้องทานเป็น cheese stick นั่นเองเนาะ ค่าชีสเนี่ยหมดไปประมาณเดือนละประมาณ 1,000 14 เดือนเนี่ยราคาก็อยู่ที่ 14,000 บาท เป็นของอารานั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ของเดนมาร์กแม่หนูเชื่อว่ามันน่าจะช่วยให้น้องเนี่ยสูงได้นั่นเอง ค่าท่องเที่ยวเนี่ยหมดไปปีที่แล้วเป็นการซื้อบัตรรายปีของพวกแบบว่า Safari World นะคะ แล้วก็ Sea Life Bangkok บัตรละพันซื้อไป 3 ใบ 3 คน 2 ที่ก็คือ 6,000 บาท ค่านมของน้องเนี่ยน้องจะรับประทานเป็นนมกล่องแล้วก็คือเป็น UHT นั่นเองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 48,000 บาท จะกินประมาณวันละ 5-6 กล่องนะคะ ซึ่งน้องก็กินนม Hi-Q Super Go นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่กล่องหนึ่งเนี่ยประมาณ 22 บาท ค่าขนมนะคะ 12 เดือนเนี่ยก็น่าจะประมาณ 10,000 บาท ไอ้พวกขนมที่มันเป็นขนมละลายในปาก หรือว่าเป็นผลไม้ dry fruit แม่หนูก็จะซื้อให้น้องรับประทานบ้างนั่นเองเนาะ หัวข้อ F นะคะ ก็คือเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วก็คิดว่าเป็นหัวข้อที่โอ้ยหนักหนาเอาการ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนการศึกษาของน้อง ค่าชุดนักเรียนเนี่ยแม่หนูเคยรีวิวแล้วนะคะใน EP ก่อน ซึ่งใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถไปดูตัวเต็มได้ในเทปนั้นเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 3,500 บาท แล้วก็ยังจะมีค่าแบบว่าอุปกรณ์ใช้นู่นนี่นั่นราคาก็จะอยู่ที่ 2,000 บาท ค่าเล่าเรียนการศึกษาของน้องนะคะ ในชั้นเตรียมอนุบาลของปีนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 450,000 บาท ราคานะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักทุกคนว่าราคาเท่าไหร่คะ หัวข้อ A B C D E F เกือบร้อยร้อยรายการเลยนะคะ เครื่องคิดเลขที่กดออกมาได้นะคะ อยู่ที่ 1,396,960 บาท ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะตามนี้นะคะ อาจจะบวกบวกมากขึ้นกว่านี้เนี่ย แต่ว่าคร่าวๆแล้วเนี่ยบวกลบก็คือไม่เกินไปกว่านี้ ถือว่าเป็นไอเดียให้สำหรับแม่ๆแล้วกันเนาะถ้า เลี้ยงลูกเนี่ยแบบเต็ม max อะ max ในที่นี้คือสมเหตุสมผลนะทุกคนไม่ใช่ว่าเฮ้ยทุกอย่างเป็นของแบรนด์เนมคืออย่างนั้นอะมัน extra อยู่แล้วอะคือมันหมดเป็นหลายแสนหลายล้านอยู่แล้ว แต่แม่หนูพูดในลักษณะของแม่คนหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงลูกเนี่ยพยายามเลี้ยงอย่างสมเหตุสมผล แล้วก็ซื้อของนะคะ ในราคาที่พอประมาณ แต่ว่าดีเนี่ยราคาเนี่ยมันประมาณไหนค่าใช้จ่ายเด็กอ่อนเนี่ยถ้าเราอยากเลี้ยงเขาออกมาให้สบายไม่ลำบากเนี่ยทุกคนราคามันสูงจริงๆ แม่หนูจะยกตัวอย่างนะคะ จากเว็บไซต์วงในเขาก็คำนวณมาทั้งหมด 3 ระดับนั่นเองนะคะ ระดับแรกคือเป็นระดับประหยัดระดับ 2 คือปานกลางและระดับ 3 ก็คือสุดเต็มที่กับลูกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าแบบประหยัดเลยนะคะ เด็กเนี่ยจนถึงอายุ 24 ปีเนี่ยก็จะอยู่ที่เราประมาณล้านบวกๆถ้าเป็นระดับปานกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่เราประมาณ 8 ล้านบาท ถ้าเราส่งลูกเราเรียนนานาชาติเรียนเมืองนอกป.ตรีป.โทค่าอยู่ค่ากินค่าที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่ลูกมาอยู่เมืองนอกด้วยเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 36 ล้านนั่นเองค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนสำหรับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เขาโตมานะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็เป็นไปอย่างที่เราอยากให้เขาอยู่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วคราวหน้าแม่หนูจะพาทุกคนไปทำอะไรรีวิวอะไรอีกก็ติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย